หลังจากคืนวานนี้เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจกองกำกับการสืบสวนปราบปรามกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองหรือบกตมสองเข้าควบคุมตัวนายวีระหรือบอยผู้ต้องหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีรีดทรัพย์เว็บพนันออนไลน์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทได้ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนั้น วันนี้ที่สโมสรตำรวจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงประเด็นนี้ว่านายบอยและภรรยาได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจขอเข้ามอบตัวซึ่งภรรยาของนายบอยได้ขอเข้ามอบตัวก่อนโดยหลังจากการควบคุมตัวนายบอยที่สนามบินดอนเมืองแล้วพนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำนายบอยตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าซึ่งนายบอยได้ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมากเป็นไปในแนวทางเดียวกันกับข้อมูลที่พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานสืบสวนมาก่อนหน้านี้ อีกทั้งคำให้การของนายบอยทำให้เจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวละครในขบวนการได้อีกหลายรายซึ่งมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองและพลเรือนซึ่งคาดว่าในสัปดาห์หน้าจะออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องได้เพิ่มเติมแต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่ากลุ่มดังกล่าวมีพฤติการและเกี่ยวข้องกับคดีอย่างไรเนื่องจากเป็นเรื่องในสำนวน ทั้งนี้ภายหลังการสอบสวนพนักงานสอบสวนได้อนุญาตให้ประกันตัวนายบอยและภรรยาไปในวงเงินคนละ สองแสน บาทเนื่องจากเห็นว่าไม่มีพฤติการหลบหนีแม้ว่านายบอยจะหลบหนีไปต่างประเทศก่อนหน้านี้แต่เป็นการเดินทางออกไปก่อนมีการออกหมายจับซึ่งภายหลังถูกออกหมายจับนั้นนายบอยก็ได้ประสานเข้ามาเพื่อขอเข้ามอบตัวหลายครั้งประกอบกับนายบอยเองได้ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเจ้าหน้าที่จึงพิจารณาอนุญาตให้ประกันตัวซึ่งหลังจากนี้อาจจะต้องมีการเรียกนายบอยกลับเข้ามาให้ข้อมูลอีกครั้ง
อย่างนี้อย่างนี้บอยเนี่ยคือคือหลักการให้ประกันเนี่ยหลักหลักการให้ประกันเนี่ยคือการให้ประกันหรือไม่ให้ประกันเนี่ยต้องพิจารณาหลักสำคัญคือหลบหนีหรือไม่ นะอ่าเพราะฉะนั้นบอยเนี่ยเขาหนีออกนอกประเทศไปก่อนเราออกหมายจับ นะฮะอันนี้ข้อแรกก่อนนะอ่าแล้วก็วันนี้ในเมื่อเขาประสงค์เดินทางเข้ามาประเทศไทยเราไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะให้ประกันหรือไม่ประกันนะแต่ว่าเมื่อเราสอบตามอำนาจหน้าที่แล้วจับกุมแล้วสอบแล้วเขาให้การเป็นประโยชน์แล้วเราพิจารณาแล้วว่าเขาไม่หลบหนีนะเพราะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเขาไว้นะครับนะเราก็สามารถให้ประกันตัวได้แล้วเราก็เรียกมาสอบได้ตลอดเวลานะครับนะแล้วเขาก็ให้การสิ่งสำคัญคือเขาให้การที่เป็นประโยชน์นะครับนะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอในการที่เราจะอนุญาตให้ประกัน
อย่างไรก็ตามไม่สามารถบอกได้ว่าข้อมูลของนายบอยสอดคล้องกับข้อมูลของนายอัจฉริยะที่ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้หรือไม่เนื่องจากตนเองไม่ได้ดูข้อมูลของนายอัจฉริยะแต่ยืนยันว่าตำรวจมีข้อมูลอยู่แล้วหากพบว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็จะดำเนินการโดยไม่ละเว้น ส่วนคดีนี้จะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานหรือพรบอุ้มหายหรือไม่นั้นในวันนี้ได้เข้าหารือร่วมกับอัยการสูงสุดแล้วหากอัยการสูงสุดพิจารณาแล้วว่าการกระทำเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติอุ้มหายเจ้าหน้าที่จะประสานงานกับทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อขอรับสำนวนกลับมาแล้วจะแจ้งข้อกล่าวหาความผิดตามพรบอุ้มหายต่อไป